สวัสดีครับ วันก่อนผมได้ดูรายการทีวีรู้สึกจะเป็นของ The Standard นะครับ แล้วก็มีอาจารย์จ๊ะนะครับ อาจารย์จ๊ะเขาก็เอาโพลของนิด้านะครับที่ได้มีการ ประเมินออกไปแล้วที่ผ่านมาเนี่ยครับ ทีนี้เขาได้ลงไปจนถึง รายจังหวัดเลยนะครับนะรายภาคเลยนะครับ ผมเองก็เอารายภาคนะมานั่งคำนวณดูแล้ว ผมว่าโอ้โหแต่ว่าถ้ามีการเลือกตั้งตอนนี้นะครับนะเร็วๆนี้นะผมว่าพรรคประชาชนนั้นเขาได้คะแนนเสียงเยอะมากนะครับ ตามโพลน่ะคะแนนเสียงของพรรคประชาชนคือ 46.6 นะก็เกือบครึ่งนะครับนะสสในสภาทั้งหมดทั้งปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็ เขตเนี่ย500 คนนะ500 คนถูกไหมครับ ถ้าได้ 46.6 นะก็แสดงว่าก็ประมาณ 230 กว่าๆถูกไหมครับ230 กว่าๆผมก็เลยอยู่จะมา แยกให้ไปเป็นรายภาคให้ดูว่าแต่พรรคประชาชนเนี่ยเขาจะได้แต่ละ รายภาคเนี่ยเท่าไหร่นะครับ มาดูที่กทมผลโพลออกมาเนี่ยประมาณ 52% นั่นแสดงว่ากวาดเกลี้ยงนะครับนะคือทุกเขตนะครับของ พรรคประชาชนจะได้หมดงั้นพรรคประชาชนจะได้สสกทม ทั้งหมด 33 คนนะครับส่วนภาคอีสานได้ 48% ถูกไหมครับ48 ภาคอีสานเนี่ยมีสส133 คน 133 คนนะถ้าเอาเป็น 48% ก็หยุดตกประมาณสักเอา 66 คนนะ66 คน ส่วนทาง ภาคเหนือเนาะภาคเหนือมีสส37 คน พรรคประชาชนก็ได้43นี่ก็ตีซะประมาณสัก16 คนนะ16 คน แล้วก็ภาคกลางนะครับภาคกลางมีสส89 คน 89 คนเนี่ยเขาก็ได้ประมาณ 42% ถูกไหมฮะ 42% ก็ตกประมาณสัก30 กว่านะ30 กว่าเสียงนะครับนะก็ตีซะให้สัก35นะตีสัก35นะแล้วลงรวมดูนะครับแล้วยังจะเหลือภาคตะวันออกภาคตะวันออกได้ 48% ภาคตะวันออกมีสส29 คนก็ตีไปเลยนะ18 คนนะ18 คนส่วนภาคใต้นะมีสส60 คนนะครับ โพลเนี่ยเขาให้แค่30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ตีสักประมาณสักเอาสัก16 คนนะครับภาคใต้จากที่ไม่เคยได้สสเลยเนี่ย16 คนนะภาคตะวันตกมีสส19 คนก็เอาสัก8 คนแล้วกันนะ8 คนนะครับแล้วก็จะมีปาร์ตี้ลิสต์อีก100 คนนะครับภาคประชาชนเนี่ยเข้าใจว่าตีถ้า46ได้ก็คือเอา47 คนนะครับนะรวมๆกันแล้วผมนั่งบวกกันแล้วเนี่ยนะครับนะก็ประมาณ238 คนนะครับนั่นคือแสดงว่าถ้าเกิดมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้นะขณะนี้นะเร็วๆนี้นะพรรคประชาชนจะได้สสทั้งสิ้น238 คนนะส่วนของเนี่ยลองดูคลิปว่าแล้วถ้าเกิดว่าจะรอจนถึงการเลือกตั้งครั้งหน้านะในขณะที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยและก็ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยยังไม่สามารถสร้างผลงานกระตือรือร้น แก้ปัญหาประเทศเศรษฐกิจ แก้ปัญหาประเทศไม่ได้ทั้งภาษีทั้งชายแดนทั้ง ภายในประเทศนะผมว่าก็จะ มีโอกาสที่จะเพิ่มคะแนนเสียงให้กับพรรคประชาชนยิ่งเลือกตั้งช้าเท่าไหร่พรรคประชาชนจะคะแนนเสียงเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับก็อยากจะฝากบอกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยไม่รีบนะครับยุบสภาเร็วๆนี้นะพรรคเพื่อไทยปัจจุบันเนี่ยโพลออกมาคุณแพทองธารเหลือแค่ 9% ถ้า 9% แสดงว่ายังไม่ถึง50 นะครับถ้า 10% คือ 50 นะครับเพราะสส500 คนถ้า 9% แสดงไม่ถึง 50เนี่ยถ้าเกิดว่ารีบยุบสภาตอนนี้พรรคเพื่อไทยนะอาจยังเหลือเกินต่ำกว่า100นะครับนะแต่เกิน50แน่ๆนะครับแต่ถ้าช้าเนี่ยอาจจะเป็นอยู่แค่ไม่ถึง50นะก็อยากจะฝากนะครับอันนี้เอาโพลของจริงมานะครับนะก็ลองให้ทุกท่านลองไปคิดดูเดี๋ยวฝากไปถึงพรรคเพื่อไทยนะครับรีบๆยุบสภาถ้าไม่ยุบสภานะท่านจะเป็นพรรคต่ำกว่า50แน่ๆเลย